ยุคนี้คนนิยมกิน astaxanthin กันเยอะมาก เคยสงสัยไหมครับว่าจริงๆแล้ว astaxanthin มันช่วยอะไรบ้าง ทำไมคนนิยมกินกัน astaxanthin ถูกยกให้เป็น King of Antioxidants เพราะใน astaxanthin ตัวเดียวเนี่ยประโยชน์เยอะมากครับ หลักๆเลยก็คือคนกินเอาเรื่องผิวอ่อนวัยครับ ต้านแก่ ผิวเด้ง ผิวเด็ก ผิวใส ใครที่อยากผิวดีผิวดูเด็กลงขาด astaxanthin ไม่ได้เลยครับ astaxanthin เนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า และมากกว่าตัวอื่นๆหลายร้อยเท่าเลยครับ กินเข้าไปก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยครับ และ astaxanthin เนี่ยยังขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงดวงตาด้วยนะครับ ประโยชน์เยอะขนาดนี้ไม่กินไม่ได้แล้วครับ ที่ผมกินตัวนี้คือ Asta winkwhite astaxanthin 6 มิลลิกรัม สารสกัดนำเข้าจากยุโรปครับ แบรนด์เขาใส่ astaxanthin มาให้ถึง 6 มิลลิกรัม และยังใส่ไลโคปีนและโคเอนไซม์ Q10 มาให้ด้วยครับ ช่วยเรื่องผิวแบบจัดเต็ม ช่วยให้เห็นผลไวขึ้นครับ สามารถทานคู่กับวิตามินตัวอื่นๆได้ครับ ยิ่งทานคู่กับคอลลาเจน วิตามินซี วิตามินที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ